สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้น้องทับทิมต่อเสร็จแล้วนะคะ แต่ว่าจะมาอธิบายว่ามันคืออะไร นี่คือบ้าน แล้วก็มีห้องด้วยนะคะ ตอนนี้ตอนเที่ยง และจากนั้นใช่ไหมมันเริ่มจากคนแรกเลย เดี๋ยวจะบอกทีละห้องก่อนนะ อันนี้คือห้องครัว อันนี้คือห้องน้ำอันนี้คือที่อือชี อันนี้คือที่แปรงฟัน นี้คือที่อาบน้ำ และจากนั้นอันนี้คือ ห้องรับแขก ห้องนั่งเล่น แล้วอันนี้คือ ห้องนอน มาเริ่มจากคนแรกเลย คนที่หนึ่ง คนนี้เขาหลับอยู่ เพราะว่าเขาทำอะไรเสร็จแล้ว แล้วส่วนคนนี้เขาจะไปอีกหลายห้องเลยไม่รู้ห้องไหนว่าห้องน้ำห้องครัวห้องนั่งเล่นแต่นี้แล้วก็ไม่รู้ว่าเขาจะไปไหนบ้างส่วนคนนี้เขาก็นั่งดูโทรทัศน์คนนี้เขานอนดู และจากนั้นอีกห้องหนึ่งเป็นห้องน้ำ อันคนนี้เขา เยอะแล้วคนนี้เขาก็แปรงฟัน และคนนี้เขาอาบน้ำเยอะ แล้วอีกห้องหนึ่งห้องครัว แล้วจากนั้นอันนี้เขากำลังล้างมือทำอาหารอะไรส่วนพวกนี้นั่งคุยกันรอกันเลยนะคะ แล้วจากนั้นใช่ไหมตอนนั้นหาตัวทับทิมเจอหรือยัง จะมาเฉลยกันเลยนะคิดว่าตัวไหน ลองคิดตัวสิ ติ๊กตักติ๊กตัก เฉลย ตัวนี้ นั่งดูอยู่เลย นี่ ตัวนี้และสงสัยอาชีคนนี้คือใครคนนี้คือเพื่อนทับทิม ที่เหลือก็ไม่รู้ <coughs> ไม่รู้เหมือนกัน นี่เราจะมาเล่นกันเลย คนนี้เขาจะเปิดประตูมานะเห็นไหมว่าเขาก็จะเปิดปิดก็ไม่รู้ประตูเปิดปิดได้เลยนะ แล้วเราจะมาบอกกันว่าแต่ละห้องจะมีของอะไรแล้วอันไหนคืออะไรอะไร และจากนั้นใช่ไหมเราจะบอกแต่ทีละห้องเลยเริ่มจากห้องครัวอันนี้คือเก้าอี้และอันนี้คือโต๊ะกินข้าวและจากนั้นอันนี้คือที่ล้างมืออันนี้คือที่ทำกับข้าวอันนี้คือตู้เย็นและต่อไปที่ทีละห้องเราจะกันไว้มีกำแพงและอันนี้คือ ชักโครกอันนี้ที่แปรงฟันนะบอกไปเลยแล้วอันนี้ก็คือบันไดขึ้นไปอาบน้ำ แล้วจากนั้นก็มีที่กั้นเหมือนเดิมอันห้องนอนก็มีที่กั้นนะตรงนี้ก็ออกนอกบ้านที่มีที่กั้นเหมือนกันแล้วจากนั้นตรงนี้จะเป็นโทรทัศน์อันนี้คือโต๊ะวางของจากนั้นอันนี้คือโซฟา แล้วอีกห้องหนึ่งก็เป็นห้องนอนสงสัยสิว่านี้คืออะไร นี้คือพัดลม นั่นเอง เราจะเริ่มเล่นกันเลยไหม เริ่มเลย นี่ สวัสดีทุกคน ตอนนี้ตอนไหนแล้วไอ้ตอนนี้ตอนเที่ยงไง ทำไม อ่ะก็ฉันไม่รู้ในเวลานี่นะฉันหลับมาตั้งแต่เช้าจนถึงเที่ยงอ่ะให้ล้ม <laughs> เดี๋ยวฉัน ไป เข้าห้องน้ำกันนะให้ฉันขอดูกับเพื่อนเธอหน่อยสิดูอะไรกันอ่ะ โอ้สนุกจังเลย การ์ตูนแบบเนี้ย ไอ้ตัวเปียกมาหมดแล้ว มาอาบน้ำนะ ไปที่อื่นตอนนี้กว่า จุ๊บจุ๊บ นี่นายเราไปไหนเซ ฮะแม่แม่ ฮะเรื่องเหรอไม่ฉันจะไปฝันบ้างอ่ะโอเคโอเค อาบน้ำต่อก็ได้ ตื้อตื้อตื้อโอ้เย็นสบายจังเลย ไอ้ นาย ฉันขออาบน้ำหน่อยก็ได้ ฉันไม่เข้าห้องน้ำกัน นี่ โอ้สบายจังเลยอาบน้ำแต่ตาม จะว่าไปเรื่องนี้สนุกเหรอ ฉันเริ่มเบื่อแล้วนะ มันสนุกนะฉันดูมาตั้งแต่เช้าจนเที่ยงแล้วใช่ใช่มันสนุกจนมันไม่จบเลย เหรอ ไอ้เมื่อไรจะเสร็จนะ ฉันหิวแย่แล้วอ๋อฉันล้างมือยังไม่เสร็จเลยฉันล้างให้สะอาดก่อน เอาน่ะเอาน่ะ เฮ้ยตอนนี้ตอนอะไรแล้ว นี่ทุกคน ทำอะไรกันอยู่อ่ะฉันง่วง เอานะ เอานะเอานะ เปลี่ยนเวลาตอนกลางคืนแล้ว เอานะทุกคนตอนกลางคืนแล้วเดี๋ยวฉันปิดโทรศัพท์ก่อนกิ๊ก ฉันไม่เข้าห้องน้ำหรอ ฉันขอนั่งรอพวกเพื่อนเพื่อนด้วยฉันอาบน้ำเสร็จไหม ฉันไปแปรงฟันบ้าง ชิคชิคเสร็จแล้ว ฉันเปิดประตูกัน อ้าวสวัสดีเพื่อนๆสวัสดีนายไปทำอะไรมา ฮะ ขอทำก่อนนะโอเค ฉันนอนก่อนฉันง่วงแย่แล้ว ฉันต้อง อันนี้เราจะแยกเป็นทีละคนนะเขาจะนั่งห้องนี้กันหมดเลยเพราะว่าเขาจะรอแต่ละคนเพื่อจะแปรงฟันล้างหน้าอาบน้ำเพราะตอนดึกเราต้องแปรงฟันล้างหน้าอาบน้ำแต่ที่นี่มันไม่มีเยอะขนาดนั้นอ่ะ ใครหลุด <laughs> เป็นไรไหมเนี่ยไม่เป็นไร แค่หลุดเฉยๆอ๋ออาคาระมาฝาก อยากให้เธออาบน้ำ แล้วก็นั่ง แปรงฟัน วันปากกลับ ละ นี่ทุกคนฉันไปกินข้าวกันนะ รอดีกว่า รอคนกินข้าว ตาชาน้าว นับตั้งแปรงฟัน เสร็จแล้ว เสร็จแล้วเดี๋ยวเลยนั่นไหนอ่ะ จะไม่เยอะอยาก ฉันไปละ อ้ายเดิน อาบน้ำจุ๊บจุ๊บ เหงื่อ แล้วจากนั้นก็ได้ไปฟัน เสร็จแล้วก็มานั่งกินข้าวสวัสดี นี่นั่งคุยกัน แต่ฉันอาบน้ำ เร็วหน่อย ไอ้นั่งคุยกัน ฉันก็รอต่อ กินข้าวเสร็จแล้วไปนอนนะ เราจะไปเข้าห้องนอนกันเดี๋ยวเราจะหลอกเพื่อนก่อนเราจะหลอกเพื่อนเพื่อนก่อนทั้งหมด เลย จะ นอนรอก็ได้ จุ๊บจุ๊บจุ๊บเสร็จแล้ว จุ๊บจุ๊บจุ๊บเสร็จแล้ว จุ๊บจุ๊บจุ๊บ เสร็จแล้วเสร็จแป๊บเดียวเอง จุ๊บจุ๊บจุ๊บเสร็จแล้ว กินข้าวเสร็จแล้ว แล้วต้องเร็วหน่อยนะทุกคน ไม่งั้น มันต้องดูน่าเบื่อเลย ใช่ไหมจุ๊บจุ๊บจุ๊บเสร็จแล้ว วะตกเก้าอี้ ชุบชุบเสร็จแล้ว อ้าวเพื่อนหาย ไอ้ฉันอยู่นี่ฉันตกเก้าอี้ นายไปนั่งไง ไม่นั่งดีๆทะเลาะอะไรกันอยู่ ขอทะเลาะด้วยไม่ใช่เรื่องของนาย จิ๊ชิละนาตะ ไอ้ชิไอ้ชิละนาตะ ชิไอ้ชิไอ้ชิ จะไปฉันขอคนแรกเลยนะฉันจะเลือกเตียงนี้ ฉันขี้ร้อน ฉันนอนใกล้พัดลมเลย ฉันนอนตรงนี้แหละ จิ๊บฉันขอเลือกเตียงต่อ ฉันนอนตรงนี้ ใกล้พัดลม หมุนพัดลมเลย จะได้ดูให้โดนพัดลม ทุกคน ต่อไปก็จะเป็น นี่ พร้อมขอเลือกที่นอนนี่ อ่ะ ผมเหรอตาผมแล้วเหรอ ผมก่อนผมขอเลือกที่นอนนี้ อ่ะแขนหลุดช่วยด้วย เดี๋ยวหมอรักษาให้ หมอรักษาให้แล้ว หมอทับทิมรักษาให้แล้ว นี่ ผมขอนอนเตียงนี้ งงนะสิ แล้วคนที่เหลือจะนอนอย่างไร งงใช่ไหมล่ะ ฮ่า นอนได้อยู่แล้วคนที่เหลือ นอนพื้นเหรออะไรแบบนี้เหรอไม่ใช่ นี่ไงล่ะ นี่นอนนี้ นอนแบบนี้เลย นอนตรงนี้แหละ นี่นอนตรงนี้เลย นี้ด้วย นอนฟังเสียงทีวี <laughs> แล้วคนที่เหลือล่ะทำไง มานี่ <coughs> นอนบนโต๊ะเลย ไม่ต้องพูดอะไรมากนอนบนโต๊ะเลย คนตรงนี้น่ะ นอนได้อะไร นอนล่างนอนล่าง อ่ะนี่ทุกคนหลับกันหมดแล้วนะ บ๊ายบาย